ถ้าจะให้ตามนะผมให้ตาม84ตัวเดิม นะครับ วันนี้มาสายใช่วันนี้มาสายครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียตีหน่อยนะทุกคนนะ อ่ะทุกคนครับพร้อมเดี๋ยวผมจะเขียนใส่ปากกาใส่กระดาษให้มันจะได้เห็นชัดๆเวลาดูนะมันจะได้ดูชัดๆนะมันจะได้ดูชัดๆนะครับผมคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้คืนนี้ตำลาวเนี่ยระวังตัวไหน ขอบคุณนะ FC ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่แบบว่า ยังอยู่เคียงข้างกันเข้ามากดหัวใจเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์ให้ตลอดนะครับขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะ ทุกคนดู เด่น8ครับ คืนนี้ฮะ ลอง4ครับ เด่น8ลอง4เลขกลางตารางเฮียตีครับ เลขกลางตารางวันนี้ ผมมีความคิดว่านะ เลขกลางตารางนะ6 3 0ไม่มี7ไม่มาตามที่ผมวิเคราะห์นะตามที่ผมวิเคราะห์นะ ผมว่า77เนี่ย มันชนน่ะชนทั้ง0ชนทั้ง7เลย นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเพิ่มและลดแต้มเขาก็คือ8กับ6นะครับแล้วใส่3เข้าไปนะครับตัวที่สมควรที่จะดักมากเลยนะครับวันนี้นะครับตัวที่สมควรจะดักมากเลยวันนี้นะครับก็คืออีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่ง ไม่ทิ้งครับ5ไม่ชอบแต่ว่าไม่ทิ้ง เพราะทิ้งปุ๊บมาปั๊บเลย ทิ้งปุ๊บมาปั๊บ ใครชอบตัวไหนในตารางคอมเมนต์ให้ผมดูหน่อยฮะสำหรับตำลาวพัฒนาคืนนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้ะ อ่ะ ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยคอมเมนต์มาให้ดูหน่อย ตัวไหนเด็ด ตัวไหนเด็ดดวงคอมเมนต์มาหน่อยครับ ตัวไหนเด็ดดวงคอมเมนต์มาหน่อยครับพี่เกิกชัยรวยครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะ468 468เหรอ สวยอยู่นะวันเนี้ย คอมเมนต์มาเลย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย เห็นเลขตารางต้องมีเข้าตาบ้างแหละ ต้องมีเข้าตาบ้างแหละวันนี้ จริง48สวยมากครับ4884วันนี้สวยมากๆครับ สวยมากๆนะ84วันนี้นะ 84 วันนี้สวยจริงครับ สวยจริง อ่ะผมดักให้เลย วันนี้มีใครมาใหม่เปิดไลฟ์สดมาแล้วเจอผมเนี่ยเป็นครั้งแรกมีไหมใครมาใหม่พิมพ์คำว่ามาใหม่ให้ผมดูหน่อยทุกคน ใครมาใหม่พิมพ์คำว่ามาใหม่ให้ผมดูหน่อยแบบว่า เอ้ยแบบ ติดตามเฮียตีมาเพิ่งจะแบบว่าเคยดูครั้งแรกมีไหม หรือใครเป็น FC เก่าๆคอมเมนต์หน่อยครับ568 58 45 358 348 ตาม75สวยครับ สวยอยู่นะ สวยทุกตัวเลยนะที่พิมพ์มาเนี่ย สวยทุกตัวเลยนะครับ ดูนะทุกคน ตัวแรกนะผมให้ระวังเลยนะ ไม่ชอบตัวไหนมาตัวนั้นถูกต้องครับ8วันนี้นะ ถ้าจะมา ผมให้ระวังตัวเดิมครับ ผมเจาะออกมาให้ประมาณนี้ นะครับ ห้องเนี่ยห้องแนวทางผมเนี่ยมีคนถามเยอะมากนะเพราะว่าอยากจะได้สายด่วนใบแดง มีคนถามเข้ามาเยอะมากใครอยากได้สายด่วนใบแดงนะครับ เฮียตีคนรักหวยนะครับทักข้อความเพจได้เลยนะครับ เพราะว่ากลุ่มตอนนี้มันเต็มเอางี้ดีกว่าใครอยากเข้าเข้าให้ทัน ใครอยากเข้าเข้าให้ทันผมเปิดแป๊บเดียวนะ ใครอยากเข้าเข้าให้ทันนะครับ ใครอยากเข้าให้ทันครับ กดลิงก์ด้านล่างบอกว่ามาจากเฮียตีครับ ใครที่อยากเข้าห้องสายด่วนลาวพัฒนาเข้าให้ทันบอกแค่นี้ โอเคนะ3ตัว วันนี้นะครับ ผมก็ยังให้ ระวังนะครับระวังนะครับ เลขชุดเดิมนั่นก็คือ8ตัวเดิม นะครับในเมื่อเขาชนหลักกันแบบนี้เนี่ยผมอยากให้3ตัวเป็นแบบนี้มากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะให้นะ3ตัวนะ ฟังให้ดีนะ6 8 3นะครับ และผมก็ชอบ8 4มากด้วย เพราะฉะนั้น นี่ครับ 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 ใครรอตำลาววันนี้มาแล้วครับ สำหรับลาวพัฒนาประจำวันที่4 กุมภาพันธ์ 2500 นะครับ คอยดู586แตก3ตัวจัดไปพี่สาธุขอให้พี่ได้โชคได้ลาภขอให้พี่เฮงๆปังๆ แคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวย งวดที่แล้วเนี่ยมันออกอะไรนะงวดที่แล้วออก85เนอะ ใครแคปหน้าจอพิมพ์คำว่าวันนี้รวยครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับประจำวันที่4 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับเฮียตี๋คนรักหวยก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆรวยๆรับทรัพย์รับโชคทั่วหน้านะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดจะซื้อหวยซื้อเลขก็ขอให้ถูกหวยถูกเลขทุกๆคนทุกท่านนะครับวันนี้เฮียตี๋คนรักหวยต้องขอตัวลาไปก่อนกับสวัสดีทุกคนทุกท่านกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักหวยทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ